Foru นิยายเสียง สถานีนิยายนอกกระแส ภูมิใจเสนอ Astronomy ทะลุฟ้าผ่าจักรวาลเล่ม 2 นิยาย sci-fi ล้ำยุคของเมเจอร์ทอม ตอนที่ 88 ภาคีเทวดา สถานที่ลึกเข้าไปในสายหมอกหนาทึบ ใต้วงแหวนมืดบางเฉียบของดาวยูเรนัส ณ จุดจุดหนึ่งที่สองมิติทับซ้อน แต่มิอาจสัมผัสกันได้ จุดที่มิอาจเห็นด้วยตาเปล่า หรือตรวจจับด้วยเครื่องมือล้ำยุคใดๆ คือที่ตั้งของดินแดนลี้ลับในตำนานปรัมปรา ที่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันมีอยู่จริง ลักษณะภูมิประเทศคล้ายทวีปน้อยกลางทะเลลึก แต่ทะเลที่กล่าวตั้งอยู่บนก้อนเมฆขนาดยักษ์ที่กว้างใหญ่ไพศาลสุดประมาณได้ ท้องทะเลราบเรียบใสราวกระจก เห็นหมู่มัจฉาน้อยใหญ่แหวกว่ายกันเริงร่า บนแผ่นดินเขียวชอุ่มร่มรื่น แมกไม้นานาชนิดออกดอกออกผลเต็มต้น มองไปทางไหนล้วนเจริญหูเจริญตา วัตถุอวกาศสิ่งหนึ่งที่เร็วและเล็กกว่ายานอวกาศทุกลำวาร์ปมาโผล่ที่เหนือชั้นบรรยากาศดาวยูเรนัส แล้วหายตัวไปในมิติทับซ้อนที่กล่าว มันคือสิ่งอัศจรรย์ที่ทำความเร็วสูงสุดแหกกฎทุกทฤษฎีนั่นเอง แต่มันมาทำอะไรที่นี่ สิ่งนั้นพุ่งทะยานข้ามขุนเขาเจ็ดลูกกับแม่น้ำเจ็ดสาย ตรงไปที่นครลอยฟ้า ซึ่งตั้งอยู่บนอากาศธาตุสูงจากพื้นหลายร้อยฟุต พอถึงจุดหมายปลายทาง มันก็ลดความเร็วลงฉับพลัน และร่อนลงอย่างนุ่มนวลบนลานแก้วมณีทรงกลม กลางหมู่ปราสาทราชมณเฑียรอันงดงามตระการตาดังเนรมิต ที่แท้มันมิใช่ยานอวกาศ แต่เป็นมนุษย์ประหลาดคนหนึ่ง ซึ่งมีปีกที่พับเก็บได้ หน้าตาเขาหล่อเหลาบุคลิกงามสง่า แต่งกายหรูหราเครื่องประดับเต็มตัว ใส่กำไลข้อมือข้อเท้า สวมรองเท้าปลายงอนฝังเพชรสีทอง ท่าทีเขาร้อนรน ความสวยงามของสถานที่ หรือบรรยากาศอันรื่นรมหอมรวยรินกลิ่นมณฑา จึงไม่อยู่ในสายตาของผู้มาเยือนเลยแม้แต่น้อย ชายคนดังกล่าวตรงไปที่ปราสาทหลังหนึ่ง ที่ด้านหน้ามีอักษรจารึกว่าเทวสภา แล้วบุกเข้าไปทันที บุรุษและสตรีกลุ่มใหญ่ที่ประชุมเครียดกันอยู่ด้านใน ล้วนสง่างามแต่งตัวหรู ทุกคนนั่งบนบัลลังก์เมฆที่ลอยเรียงกันเป็นรูปครึ่งวงกลม สูงจากพื้นราว10 ฟุต พวกเขากำลังถกเถียงในประเด็นสำคัญ แล้วโทษกันไปโทษกันมาวุ่นวาย พอเห็นอาคันตุกะโผล่พรวดพราดเข้ามา ทุกคนก็อุทานออกมาพร้อมกัน ท่านมาตุลี เกิดเรื่องใหญ่แล้ว นายข้าถูกลูซิเฟอร์ลอบทำร้ายสาหัส อาราวตีกัลยาณีกำลังตกอยู่ในอันตราย มาตุลีเทพบุตรร้องบอก ก่อนเหาะขึ้นไปยืนบนเมฆก้อนใหญ่ กลางที่ประชุมเบื้องหน้าคณะเทพกลางเทวสภา ทวยเทพต่างตกใจหันมองหน้ากันเลิ่กลั่ก เทวทูตปีกขาวผู้งดงามคล้ายสตรี เอ่ยถามเสียงเครียด แย่แล้ว ตอนนี้อาการท่านสักกะเป็นยังไงบ้าง ด้วยสรรพคุณของน้ำอมฤตถึงทรงรอดมาได้ แต่เจ็บหนักเอาการท่านกาเบรียล น้ำเสียงกับสีหน้าของเลขาองค์อมรินทร์ไม่ดีนัก แล้วใครจะปกป้องธิดามหาเทพล่ะ ลูซิเฟอร์ออกโรงเองแบบนี้ น่าหนักใจจริงๆ เทพอาวุโสที่ตาบอดไปข้างหนึ่งนิ้วหน้าบ่นอุบ นั่นสิท่านโอดิน ขนาดท้าวสักกะยังเสียท่า แล้วพวกเราจะทำเยี่ยงไร เทวทูตกาเบรียลขมวดคิ้วกัดกลุ่ม พวกท่านต้องออกโรงบ้างแล้ว ไม่งั้นทุกอย่างจบเห่แน่ มาตุลีเทพบุตรตัดบท และมัดมือชกเอาดื้อๆ เทพชราหนวดเคราขาวโพลนประธานของที่ประชุม ส่ายหน้าอย่างท้อแท้ สาธุชนกลุ่มสุดท้ายของจักรวาลถูกกำจัดไปกว่าครึ่งแล้ว พลังอำนาจพวกข้าตอนนี้ไม่อาจประมือกับจอมมารอย่างลูซิเฟอร์ได้หรอกท่านมาตุลี ท่านอูรานอสกล่าวถูกต้อง พลังอำนาจทวยเทพขึ้นอยู่กับแรงศรัทธา พวกมารอำมหิตมากที่ใช้แผนชั่วแบบนี้ตัดกำลังพวกเรา โอดินสนับสนุนท่านประธาน เพื่อบรรลุจุดประสงค์ชั่วๆของพวกมัน ผู้บริสุทธิ์ถึงต้องล้มตายกันเป็นเบื่อแบบนี้ ช่างน่าสงสารจริงๆ ฮาเธอร์เทวีแห่งความรักกล่าวอย่างรันทดหดหู่ แผนการมันลึกล้ำ ถ้ามันทำสำเร็จเท่ากับยิงนัดเดียวได้นกทั้งฝูงเลย เทวทูตกาเบรียลพึมพำในลำคอ ท่านหมายความว่าอะไร มาตุลีเทพบุตรขมวดคิ้วสงสัย กาเบรียลทำหน้าเหมือนแบกจักรวาลไว้บนบ่า ชาวจักรราศีคือสาธุชนกลุ่มสุดท้าย ถ้าพวกเขาถูกกำจัด พลังฝ่ายเทพจะสูญสิ้นทันที ถึงตอนนั้นธิดามหาเทพก็จะได้ผู้ปกป้อง ที่แย่กว่านั้นมหาสงครามที่ตามมา พวกเราจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปสู้กับพวกมัน นั่นน่ะสิ แล้วเราจะทำยังไงกันดี ถ้าเคออสชนะ ตะเกียงสวรรค์โดนอโปฟิตเขมือบไม่เหลือหลอแน่ โอดินเทพตาเดียวกระสับกระส่ายมองคนโน้นทีคนนี้ที ตะเกียงสวรรค์ทุกดวงในจักรวาลคือหยาดเหงื่อของเทพบิดร แม้ต้องแลกด้วยชีวิต ทวยเทพทุกหมู่เหล่า ทุกภพทุกภูมิก็ต้องช่วยกันพิทักษ์รักษาไว้ให้ได้ เสียงเทพธิดานางหนึ่ง ดังขึ้นที่หน้าปราสาท หลังประกาศเจตนารมณ์กึกก้อง เจ้าของเสียงก็บินเข้าไปยืนทำตาขวางใส่เทพทุกองค์อย่างขุ่นเคือง นางสวมศิราภรณ์เขาสัตว์ มีปีกสยายอยู่เบื้องหลัง ถือคทายาวยอดเป็นดาวเจ็ดแฉก มาตุลีเทพบุตรกับคณะเทพในเทวสภาร้องออกมาพร้อมกัน เทพีอีนันนา สถานที่เกาะน้อยๆกลางอ่าวสยาม ทาเทียน่าม้อยหลับไปนานแค่ไหนไม่รู้ ตื่นมาพบตัวเองนอนอยู่คนเดียว ไม่รู้วิสรุตหายตัวไปไหน เธอกลัวเขาจะแอบไปเสี่ยงตามลำพัง จึงผุดลุกขึ้นเดินตามหาไปทั่วถ้ำ กระทั่งไปเห็นเป้ใส่ระเบิดซุกอยู่ในกองสัมภาระส่วนตัวเขา ถึงโล่งอกยิ้มออกมาได้ เศษอาหารบนพื้นกับขวดน้ำดื่มที่ว่างเปล่า บอกใบ้กลายๆว่าผู้กองหนุ่มไปไหน ทาเทียน่ากำลัง fall in love มองอะไรเป็นสีชมพูไปหมด สัมพันธ์สวะที่เพิ่งผ่านพ้นยังตราตรึงไม่จางหาย เธอฮัมเพลงไปเก็บกวาดลังรักไป ทำตัวเป็นแม่บ้านแม่เรือนระหว่างรอคนรักกลับมา ตามประสาคนข้าวใหม่ปลามัน1 ชั่วโมงผ่านไป ขณะที่ผู้พันทาเทียน่ายืนใช้ทางมะพร้าวกวาดพื้นถ้ำที่กวาดไปแล้วหลายรอบฆ่าเวลา ผู้กองรุดก็หิ้วกุ้งหอยปูปลาที่จับมาได้ กับมะพร้าวอ่อนอีกหนึ่งทลาย เดินตะโกนโวกเวกเข้ามาในถ้ำ ทาเนีย ผมกลับมาแล้ว ดูสิที่รัก ผมมีเซอร์ไพรส์มาด้วย เมื่อเห็นชายคนรัก พานางวาเลนตีน่ากลับมาด้วย ทาเทียน่าก็ตกใจแทบช็อกปล่อยไม้กวาดทางมะพร้าวร่วงจากมือ แม่จอมตอแหล รีบเข้าไปชิดเท้าทำความเคารพเจ้านาย พลางปั้นหน้าเสแสร้งทำเป็นยินดี สวัสดีครับผู้พัน ขอบคุณพระเจ้าที่คุณไม่เป็นอะไร ผู้พันกอกี้เป็นห่วงคุณมาก เธอแกล้งทิ้งท้ายยิ้มยิ้ม และใช้หางตาชำเลืองมองปฏิกิริยาชายหนุ่ม วิสรุตหูผึ่ง รีบวางของเข้ามาร่วมวงทันที กอกี้ระ ทาเทียน่าถามห้วนห้วนนึกด่ามารดานางจอมป่วนในใจ วาเลนตีน่ายักคิ้วกับวิสรุตแล้วสุมฟืนจุดไฟเผาทาเทียน่าทางอ้อม แหมพูดปุ๊บก็ถามถึงปั๊บเลยนะ ห่วงใยกันเหลือเกิน น่าอิจฉาจริงๆ ทาเทียน่านิ้วหน้าตวาดแวด ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะผู้หมวด ตอบมาเดี๋ยวนี้ ผู้พันกอกี้อยู่ไหน วาเลนตีน่าตีหน้าเศร้าสวมบทโศก พวกเอเลี่ยนจับเขาไปค่ะ ผู้พันต้องรีบไปช่วย ไม่งั้นเขาไม่รอดแน่ เขาถูกจับที่ไหน ถูกจับได้ยังไง ทาเทียน่าเต้นผางถามเร็วหรือ ความผูกพันลึกๆเด่นชัดขึ้นบนสีหน้าและแววตา วิสรุตอดทนไม่ไหว ทะลุกลางปล้องขึ้นมา ทาเนียคนชื่อกกี้เป็นใคร ท่าทีที่คุณแสดงออก เหมือนคุณจะห่วงใยเขาเป็นพิเศษ วาเลนตีน่ายิ้มพราย แหมผู้กองขา คู่มั่นทั้งคนนะคะ จะไม่ให้ห่วงได้ยังไง นางตัวอิจฉาประชุมเพลิงฌาปนกิจทาเทียนาและบีบให้เธอเซ็นใบมรณะตัวเอง จริงไหมคะผู้พันขา อีอี ทาเทียน่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก จำเป็นต้องใบแดกไปในบัดดล เหมือนมีมีดคมคมมากรีดกลางหัวใจ วิสรุตแทบล้มฟาดลงทั้งยืน คุณมีคู่มั่นแล้ว ทำไมไม่บอกผม เขาถลึงตาไล่เบี้ยทาเทียน่า คือฉันก็กะจะบอก แต่มันยังไม่มีโอกาส ทาเทียน่าหน้าถอดสี ไม่กล้าสบตาเขา เจตนาหมกเม็ดมากกว่ามั้ง ผู้พันนี่ก็จริงๆเลย เห็นหนุ่มเอเชียไม่ได้ เป็นเรื่องทุกที ก่อเรื่องบนดาวอังคารมาหยกหยก มาก่อเรื่องที่นี่อีกแล้ว วาเลนตีน่าแกล้งดักคอ แล้วทับถมให้เรื่องเลวร้ายลงไปอีก นี่แน่หมกเม็ด ทาเทียน่าสุดจะกลั้น หันไปตบฉาดเข้าให้ วาเลนตีน่าหน้าหันเลือดกบปาก รีบโผล่เข้าไปซบอกวิสรุต พลางบีบน้ำตาออซอ ฮือฮือผู้กองขา ช่วยหนูด้วย ผู้พันใจร้ายอยู่ดีๆ ก็ตบหนู อุ้ย ดูสิเลือดออกเลยเจ็บจุง พระเอกคาใจเหลือจะกล่าว รีบกันนางเอกออกไป แล้วรวบตัวนางร้ายมาเค้นความจริง ไม่ต้องกลัวคุณเทราโกว่า ผมจะปกป้องคุณเองไหนเล่าเรื่องที่ผู้พันคุณไปก่อไว้กับหนุ่มเอเชียบนดาวอังคาร ให้ผมฟังหน่อยสิ หนูไม่กล้าเล่าหรอก หนูกลัว ขืนเล่าผู้พันฆ่าหนูแน่ แม่ร้อยเล่ถือโอกาสกอดเขาแน่น และแซงทำเป็นกลัวลนลาน ทาเทียน่าทั้งโกรธทั้งหึงสุดขีด กระโจนเข้าไปจิกตบนางตัวอิจฉาแบบไม่เลี้ยง นี่แน่อีจอมฉก มารยาสาไทยนักใช่ไหม ฮึฮึฮึ พอได้แล้ว ไปตีเธอทำไม จะตีก็ตีผม ผมเป็นคนถาม วิสรุตรีบเข้าไปขวาง อยากรู้อะไรก็ถามฉันสิ ไปถามมันทำไม อีนี่มันตอแหลตัวแม่ชอบยุให้รำตำให้รั่ว คุณไม่ทันมันหรอก ทาเทียน่ายื้อกับชายหนุ่มจะเข้าไปตืบลูกน้องตัวแสบให้ได้ วาเลนตีน่าวิ่งไปหลบบาทาหลังวิสรุต แต่ยังปากยื่นปากยาวเถียงชอดชอดไม่ลดละวาศอก วายวายวายปากขอร้ายด่าหนูเสียผู้เสียคนเลยนะ แต่ช้างเน่าทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดหรอก ไหนๆก็เป็นอีตอแหลแล้ว วันนี้อีตอแหลจะแฉแม่งให้หมดเปลือกเลย แล้วลูกน้องทรพีก็แชร์เรื่องราวฉาวโฉ่ของผู้บังคับบัญชาตัวเองให้วิสรุตฟังแบบหมดเปลือกดังที่กล่าว นางบางช่างยุจะเสี้ยมให้ทั้งคู่แตกหักกันให้ได้ จึงตีไข่ใส่สีป้ายขี้เป็นการใหญ่ หมายจะทำลายเมียให้วอดวาย แล้วฉกผัวมาเป็นของตน วิสรุตก็ดันหูเบาหลงเชื่อเป็นตุเป็นตะ ตัวตนทาเทียนาที่เขาเห็นตอนนี้ เปลี่ยนจากบวกเป็นติดลบอย่างสิ้นเชิง อย่าไปเชื่อมันนะรุตมันโป้ปดมดเท็จปรักปรำฉัน ฉันโดนวางยา มันเป็นเหตุสุดวิสัย ทาเทียนาพยายามแก้ต่างให้ตัวเอง สุดวิสัย หรือสุดทนไหวกันแน่คะ นายเบนจามินนั่นหล่อยังกับพระเอกหนัง ผู้พันกุเรื่องวางยาขึ้นมา เพื่อสนองตันหาตัวเองเนียนๆมากกว่ามั้ง วาเลนตีน่าแกล้งยอกย้อนให้กระทบใจผู้กองรุดก็จะเพิ่มความบาดหมางให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ได้ผลเกินคาดวิสรุตโวกเวกโวยวายขึ้นมาทันทีทันใด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนช่วยบอกชัดๆอีกทีสิผู้หมวด ผู้ชายคนนั้นชื่ออะไรนะ เบนจามินค่ะ เป็นคนไทยสัญชาติอเมริกันนางจอมป่วนจารณอย่างภาคภูมิ วิสรุตใจเต้นโครมคราม ถ้าเบนจามินคนนี้เป็นคนเดียวกับคนที่ขึ้นฮอไปกับเจ๊หง ก็แสดงว่าเจ๊อาจจะยังไม่ตาย แล้วผู้หญิงสองคนที่ไปกับเขาล่ะ ชื่ออะไร คุณรู้ไหม เขายิงคำถามสำคัญ พลางลุ้นใจจดใจจ่อ วาเลนตีน่าเอียงคออมยิ้มกรุ้มกริ่ม รู้ค่ะ คนหนึ่งชื่อเอมมี่ ส่วนอีกคน รู้สึกจะชื่อหงค่ะ ท่านใดอยากสะสมในแบบรูปเล่ม สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ